สวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Mimi Thap Channel นะคะ วันนี้ผมจะมาต้อนสู่คือแม่สองถึงแม่สิบ
สิบสอง
ไม้
ท่องทีละแม่ก็ได้ครับอ้าวเริ่มแม่สองครับ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปด สองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ เพราะว่าท่านี้ก่อน
วาดไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยได้นะ
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปด
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
สามเจ็ด ยี่สิบ เอ็ด สามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสามสามสิบสองสามสิบหก สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่ หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปด สามสิบ สอง สี่เก้า สามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็น สี่สิบแปด
อ่ะแม่ห้าครับ
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็น ห้าสิบสองเป็นหกสิบ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกเจ็ดเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
โอ้ยเก่งจังเลยครับจะพักก่อนไหมพักดื่มน้ำก่อนมา
ต่อไป พักก่อนครับ พักดื่มน้ำก่อนมันโนสมองอ่ะ
อืม <laughs>
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่
เก่งจังเลยครับ <laughs> แม่แปดต่อไหมครับ
ต่อเดินสมองดี
อ๋ออ่าแปดจ้า
แปดหนึ่งแปดแปดแปดสองสิบหกแปดสาม ยี่สิบสี่แปดสี่ สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบแปดแปด แปดสิบเอ็ดแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็น เก้าสิบหก
เก่งมากครับ
เก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสาม ยี่สิบ เจ็ด เก้าสี่สามสิบ หก เก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
เก่งครับ แม่สิบครับ
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบหนึ่งร้อยสิบสิบหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อย
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดเอ็ดสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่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 สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหก เอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อย สิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสองเป็น
หนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง
ครับ
ครับ
อ่าแม่สิบสองครับ
สิบสองหนึ่งสี่สี่สิบสองสองยี่สิบสี่สิบสอง สามสามสิบหกสิบสองสี่สิบแปดสิบสอง ห้าหกสิบสองหกสิบสองสิบสองเจ็ด แปดสิบสี่ สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปด สิบหนึ่งร้อยสิบ สิบสองสิบเอ็ดหนึ่งร้อย สามสิบสองสิบสองสิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
อุ้ยเก่งจังเลยอะครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปดูคลิปเต็มได้ที่
ช่อง ยูทูบ ของผมเองครับ